มาแล้วแม่จ๋าชุดโกโกวาที่แม่อยากได้สวัสดีครับโอ้โหมาถึงก็ชุดโกโกวาเลยครับเอ้าสวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับผู้ football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลครับเจอกันทางเพจแล้วเดี๋ยวไปเจอกันทาง YouTube ด้วยนะครับคืนนี้แจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับแอดมินไม่ได้มีพากย์เสียงนะครับก็ให้กำลังใจทุกทีมแล้วกันเก็บแรงไว้พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าทีมใหญ่ๆทีมบิ๊กบิ๊กคู่เอกเอกนะครับเขาไปแข่งกันพรุ่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีเปิดบ้านเจออาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลนะครับเป็นต้นนะครับรวมถึง ทีมที่กำลังลุ้น top four กันอยู่ทั้งแมนยูและนิวคาสเซิลเนี่ยก็จะออกไปเยือนคู่แข่งเล่นพรุ่งนี้หมดเลยนะครับ ทีมหัวตารางมีเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับที่จะเปิดบ้านเจอกับเจ้าสัวน้อย ฟูแล่มนะครับอ่าเป็นอย่างไรทัศนะบ้านๆเจอหน้ากันแล้วอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วก็ฝากฝากเอาไว้นะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ อ่ะฟันธงใส่สกอร์รวมทุกคู่ห้ากับหกพฤศจิกาใครเจอใครบ้างครับไปเริ่มมาที่คู่แรก Nottingham Forest เปิดบ้านเจอกับ Brentford เริ่มสี่ทุ่มคืนนี้นะครับผมไม่ได้พากย์เสียง เอ่อ Forest นัดล่าสุดก็โดน ถล่มยับมานะครับเพราะฉะนั้นเจอกับ Brentford ที่ถือว่ายังยังรักษามาตรฐานได้ดีนะครับยังรักษามาตรฐานได้ดี นำโดยอีวานโทนี่กองหน้าที่กำลังเนื้อหอมตอนนี้นะครับฟอเรสต์เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าสภาพทีมตอนนี้ต้องบอกว่าแหมมันย่ำแย่เหลือเกินแต่นั่นแหละครับ คือมองดูจากฟอร์มเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่าแต่ถ้าเรามองถึง ทีมที่ เพิ่งจะยกระดับขึ้นมานะครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ไม่กี่ปี นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เคยฟัดกับฟอเรสต์ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่แล้วส่วนตัวผมมองว่าเกมคู่นี้มีโอกาสแบ่งแต้มสูงนะครับ แม้ว่าโอกาสที่เบรนท์ฟอร์ดจะชนะมันก็มีมากกว่าตามฟอร์มการเล่นแต่ผมฟันธงแบบนี้เลยครับให้ฟอเรสต์ศูนย์เบรนท์ฟอร์ดศูนย์ครับหรืออาจจะจบ หนึ่งหนึ่ง ประมาณนี้แหละ ไปที่วูฟแฮมตันกับไบรตันครับสองทุ่มเอ่อสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับวูฟเนี่ยนัดล่าสุดมีโดนใบแดงด้วยเสมอ น่าจะเสมอเบรนท์ฟอร์ดมานี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เป็นทีมที่ดูเล่นแล้วมีระบบทีมเวิร์กดีแต่ เกมรับเสียประตูก็ไม่ได้มากมายครับวูฟเนี่ยแต่ว่าเกมรุกนี่แหละคือปัญหาใหญ่ของวูฟเลยคือไม่ค่อยยิงประตู บางนัดเล่นดีวูบว่าหวือหวาแต่กองหน้าไม่ค่อยยิงประตูนะครับเป็นเป็นทีมที่จะต้องรีบแก้ไขตรงนี้ให้ได้โดยด่วนถ้าไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย ลุ้นหนีตายตลอดฤดูกาลแน่นอนสำหรับวูฟแฮมตันผมยังมองว่าเจอกับไบรตัน แม้ว่าวูฟจะได้เล่นที่โมลินิวกราวส์แต่ไบรตันกำลังคึกครับ ไปชนะ เปิดบ้านชนะเชลซีมานะครับสวยๆด้วย เพราะนั้นก็มองแล้วโอกาสที่ไบรตันจะบุกไปชนะวูฟมีนะครับผมให้วูฟหนึ่งไบรตันสองครับ หรืออย่างดีก็อาจจะเสมอกันอีกนัดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สกอร์เป็นไปได้แต่ผมให้ไบรตันชนะ สองหนึ่ง แมนซิตี้ฟูลแลมครับคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรผมฟันธงใส่ตะกอร์ในเขียนเอาไว้ให้แมนซิตี้ชนะสี่ประตูต่อสอง ถามว่าทำไมผมให้ฟูลแลมเยอะนะครับก็ยังถือว่าให้เครดิตอยู่นะครับฟูลแลมเป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่แต่อเล็กซานดรามิโตวิชกองหน้าร่างยักษ์เนี่ยยังยิงประตูได้เรื่อยๆและปีนี้ผมไม่แน่ใจว่าสถิติเนี่ยฟูลแลมเป็นทีมที่ได้จุดโทษมากที่สุดในลีกหลังจากแข่งมาประมาณ สิบสาม สิบสี่ นัดนี้หรือเปล่า นะครับเพราะว่าได้จุดโทษแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะครับฟูลแลมเนี่ยยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนั่นแหละเรียกว่าไล่กันมาตั้งแต่นัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนัดเปิดฤดูกาล นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับยังเชื่อว่ายี่ห้อของซิตี้น่าจะเอาอยู่นะครับผมก็เลยให้สกอร์ประมาณนี้แหละนะครับ ไปที่ลีดส์กับบอร์นมัธครับลีดส์บุกไปชนะลิเวอร์พูลมาแบบ เรียกว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับสู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแข็งแกร่งแล้วไปเก็บสามแต้มที่แอนฟิลด์มาด้วยหยุดสถิติทุกอย่างของหงแดงเอาไว้เพราะนั้นกลับมาเล่นที่แอลโรดเจอกับบอร์นมัธที่ก็ไม่ง่ายนะครับบอกเอาไว้เลยใครที่คิดว่าลีดส์จะเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธเนี่ยคิดผิดคิดใหม่บอร์นมัธตั้งแต่ปลดสกอตมาร์เกอร์สกอตปาร์เกอร์หลังจากแพ้ลิเวอร์พูล เก้าศูนย์ ไปเป็นทีมที่ผลงานอยู่ระดับบนของตารางคะแนนนะครับดีกว่าลีดส์แน่นอนเพราะนั้นเกมนี้ลีดส์ไม่ง่ายนะครับบวกกับเกมรับที่เวลาเล่นในเกรดเดียวกันมักจะหลุดหลวมๆด้วยนะครับวันเจอลิเวอร์พูลอาจจะเล่นได้ดีแต่เจอกับบอร์นมัธผมว่ามีโอกาสแบ่งแต้มนะครับผมให้ลีดส์หนึ่ง เอฟ ซี บอร์นมัธหนึ่งครับ ต่อไปครับไปที่เที่ยงคืนครึ่งนะครับทางด้านของเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์คู่นี้ผมให้ หนึ่งหนึ่ง เช่นกันเนื่องจากว่าระยะหลัง แม้ว่าเลสเตอร์จะดูกระเตื้องขึ้นนะครับเกมล่าสุดกับแมนซิตี้ก็เล่นเกือบจะดีแล้วแต่ก็ดันไปพลาดเสียฟรีคิกแล้วก็เป็นประตูโทนจากเควินเดอบรอยน์ลูกเดียว เจอเอเวอร์ตันก็ไม่ได้ไม่ได้เหนือกว่ากันเยอะนะครับเอเวอร์ตันของแฟรงค์แลมพาร์ดดูแล้วเน้นเรื่องของ สกอร์เน้นเรื่องของผลการแข่งขันซะมากกว่านะครับเหมือนแฟรงค์แลมพาร์ดก็มีประสบการณ์นะครับ อันดับคะแนนเอเวอร์ตันดีกว่าแต่ก็ไม่ได้ห่างจากเลสเตอร์มากนักเพราะฉะนั้นมองแล้ว โอกาสที่จะแบ่งแต้มกันก็ค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยให้สกอร์ไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้เล่นเป็นคู่สุดท้ายของคืนนี้นะครับเที่ยงคืนครึ่ง ไปที่วันอาทิตย์ครับคู่ใหญ่เพียบเลยเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับคู่นี้เดี๋ยวผมพากเสียงด้วยนะครับหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยครับเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ผมให้ สองสอง มองแล้วอาร์เซนอลฟอร์มดีกว่าคึกกว่าสดกว่าแต่ เชลซีก็ ต้องการเขาเรียกอะไรเรียกศักดิ์ศรีของเกมของตัวเองกลับมาหลังจากที่นัดล่าสุดแพ้ไบรตันไปแบบเละเทะเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละถ้าใครได้ดูไฮไลท์ได้ดูเกมจะมองว่าเชลซีก็ดูโชคร้ายหน่อยด้วยครับโดยเฉพาะประตูที่สองกับประตูที่ประตูที่สาม ที่รูเบน ลอฟตัสชีกกับชาโลบาทำเข้าประตูตัวเองนะครับเป็นการพยายามที่จะสกัดแต่มันผิดเหลี่ยมนะครับเจตนามันมันโชคร้ายพอไบรตันหนีห่างไปแบบนั้นเนี่ยมันก็เลยยากที่เชลซีจะกลับสู่เกมนะครับเพราะนั้นเกมคืนวันพรุ่งนี้ผมมองว่า ไม่ขาดนะครับถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะก็อาจจะเบียดกันแค่ลูกเดียวเพราะนั้นผมให้เชลซีสองอาร์เซนอลสองครับรักพี่เสียดายน้อง ไปที่สามทุ่มครับวันอาทิตย์วิลล่าเจอแมนยูคู่นี้ผมให้แมนยูบุกไปชนะวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งครับแม้ว่าข่าวล่าสุดแมนยูจะเสียผู้เล่นทั้งบาดเจ็บทั้งแบนอะไรก็ตามรู้สึกจะไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสที่โดนใบเหลืองสะสมครบ สัปดาห์ที่แล้วที่เจ้าตัวหงุดหงิดหงุดหงิดหน่อยนะครับที่ชนะ เวสต์แฮมมา หนึ่งศูนย์ นะ นะครับก็อาจจะดูอ่อนกำลังไปแต่ดูแล้ววิลล่าก็เล่นดีกว่าตอนที่เจอราร์ดคุมนะครับดูเกมรับเล่นแน่นขึ้นโดยเฉพาะทารอนมิงส์นะครับแต่ก็ดูแล้วแมนยูนะครับที่กำลังคึกแล้วก็มีเป้าหมายไล่ล่าตำแหน่ง top four อย่างชัดเจนนะครับก็น่าจะบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สองประตูต่อหนึ่งหรืออย่างแย่สุดแมนยูจะหักหน้าผมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คงจะแค่เสมอนะครับคงไม่ถึงขั้นบุกไปแพ้ที่วิลล่าพาร์ค แต่ถ้าแพ้มาแฟนผีแดงรู้นะว่าจะเจออะไร <laughs> ขออนุญาตหัวเราะแป๊บ ไปที่เซาท์แฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลครับสามทุ่มวันอาทิตย์เช่นกันคู่นี้ผมมองว่าเสมอครับ นะครับผมให้เซาท์แฮมป์ตันหนึ่งนิวคาสเซิลหนึ่งเนื่องจากมองว่านิวคาสเซิลแม้ว่าจะดูแข็งแกร่ง แต่บางแมตช์ก็อาจจะทำแต้มหล่นได้นะครับโดยเฉพาะกับการเจอเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ไม่ง่ายครับแม้ว่านิวคาสเซิลจะมีโอกาสชนะ แต่ผมก็มองว่าคู่นี้ไม่ขาดนะผมมองสูสีนะครับก็เลยให้ไปที่เซาท์แฮมป์ตันหนึ่งนิวคาสเซิลหนึ่งครับ พาเลสไปเยือนเวสต์แฮมครับนะเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซอันนี้ก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เล็กๆเหมือนกันคู่นี้ผมมองว่าจบ ศูนย์ศูนย์ เนื่องจาก เวสต์แฮมแม้ว่าจะแพ้แมนยูมาแต่ก็แพ้แค่ลูกเดียวส่วนพาเลซก็ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงมีชนะบ้างมีแพ้บ้างอะไรบ้าง มองว่าคู่นี้มีโอกาสแบ่งแต้มนะครับและสกอร์ที่ผมให้ ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับ ศูนย์ศูนย์ เลย คู่สุดท้ายครับห้าทุ่มครึ่งวันอาทิตย์เจอกันอีกหนึ่งคู่ช่วงภาคเสียงระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลครับคู่นี้ผมฟันธงเช่นเดียวกันกับคู่อาร์เซนอลกับคู่เชลซีอาร์เซนอลครับคือผมให้สกอร์ สองสอง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับผลงานระยะหลังลิเวอร์พูลกับสเปอร์ แม้ว่า บางคนอาจจะมองว่าลิเวอร์พูลดูสถิติข่มๆสเปอร์หน่อยแต่ผมมองว่าระยะหลังก็มักจะมีปัญหาเรื่องของการเสียแต้มให้กับสเปอร์อยู่เรื่อยๆเช่นปีที่ ปีที่แล้วนะนะครับก็มีทั้งเสมอ สองสอง เสมอ หนึ่งหนึ่ง มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเสมอ สองสอง ตอนต้นปีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ตอนท้ายฤดูกาลที่กำลังเบียดกับแมนซิตี้อยู่นั่นนะ นะครับแล้วก็สเปอร์เนี่ยที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานว่า เป็นทีมที่กำลังคึกมากนะครับแม้ว่าจะเสียประตูให้คู่แข่งก่อนแต่ก็ขย่มไล่บี้คู่แข่งจนถึงวินาทีสุดท้าย นะครับสามเกมหลังสเปอร์ยิงประตูช่วงท้ายเกมหมดเลย อาจจะรวมถึงสี่เกมหลังด้วยซ้ำนะครับ บี อาร์ เมื่อก่อนหน้านั้นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็โดนริบไปเพราะนั้นมองแล้วลิเวอร์พูลกระอักเลือดแน่นอนครับพรุ่งนี้ที่จะไปเยือนสเปอร์แต่ข้อดีของลิเวอร์พูลตีกรอบเอาไว้เล็กๆครับว่าตัวหลักของสเปอร์ก็มีปัญหาเช่น ซงเฮงมิน ริชาริซอน และก็คูรูเซฟกี้สามคนนี้ที่ขาดหายไปอาจจะทำให้พลังสังหารของสเปอร์ลดคุณภาพลงและนั่นอาจจะเป็นโอกาสให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสบุกไปเก็บ บุกไปเก็บคะแนนได้นะส่วนจะได้แต้มเดียวหรือสามแต้มเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันนะครับอ่ะฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้เลยนะช่วงพากย์เสียงนะครับคลิปนี้เดี๋ยวช่วงสามทุ่มช่วงวันเสาร์เนี่ยผมก็เดี๋ยวลุ้นผลไปเรื่อยๆนะครับขออนุญาตชาร์จแบต แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้สองคู่นะครับหนึ่งทุ่มเชลซีเจออาร์เซนอลกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับห้าทุ่มครึ่งสเปอร์เจอลิเวอร์พูลกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเจอกันแน่นอนครับจวดครับพี่น้องสวัสดีครับ